I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป๋าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอนพีจีนะครับนะ มา
It's time for something exciting.
ก็โอเค วันนี้เรามาอยู่กันในเกมหมูนะครับ เออ โอเคนะ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมเจ็บคอมา ก็ซื้อฟีเจอร์เหมือนเดิมนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบมา ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
Ready for your big moment?
อ่ะมาดูกันเลยนะครับสำหรับสิบหมุนนะครับผม อ่ะโอเค
Wolfie! Catch us if you can. Huff and puff all you want. Not by the hair of your chinny chin chin.
จะมี อะไรมาเจ็มๆ บ้างวันนี้ เกินไปวัยรุ่นผักปอบ อ่ะคูณสิบนะครับ
Fancy. Look at that.
อ่ะขอสวยๆบ้างเนาะวัยรุ่นเนาะ
Not by the hair of your chinny chin chin.
โอ้โห
Hey, Wolfie!
อะไรวะเนี่ย มาโอ้โหนึกว่าจะฟรีซ้อนเฮ้ย แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะฟรีซ้อนอยู่นะวัยรุ่น
Keep trying.
โอเค
This house isn't going to fall anytime soon.
มาสองร้อยห้าสิบ
Guess who's not getting in?
โอ้โหซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบ อ่ะไปเบทห้าสิบเลยแล้วกันนะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบไป เมื่อกี้เราแก้ซื้อแบบว่าเชิบเชิบนะครับทุกคนนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะครับ
Hey, ready for a big twist?
อ่ะมาดูกันเลยนะครับผม
Catch us if you can. Huff and puff all you want.
โอเคสวยครับ เออ ได้อยู่นะครับ โอ้โห
Look at that.
อ่ะโอเคได้อยู่นะครับสามร้อยดอกนี้ สวยครับคูณสิบอะไรต่อไม่เอ่ยไม้โอ้โหโอ้โหบักบอบ
Not by the hair of your chinny chin chin. Huff and puff all you want. The bat is strong, but our brick walls are stronger.
อ่ะโอเค โหบัก ปอบเลยโดนสองไม้ติดๆนะครับ
It's time for something exciting.
อ่ะเดี๋ยวหมุนสักสิบรอบแล้วกัน เออ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับผมเอาเรื่อง มาดูกันนะครับ รอบนี้ได้ของฟรีเว้ยเฮ้ย ยังมีหลายอีกนะทุกคนนะ เอา วะ
Shy Wolfie, ready for your big moment?
อ่ะมาดูกันนะครับสำหรับสิบสองหมุนนะครับผม
Oh, fancy. Look at that. Not by the hair of your chinny chin chin.
อ่ะ โอเค รู้สึกว่าจะมาแบบว่าจืดๆนะเกมนี้นะเอาจริง เออ เอาแล้วนะครับซ้อนไปดิซ้อนไปดิ โอ้โห
Catch us if you can. Huff and puff all you want. Oh, fancy.
อ่ะโอเค
Look at that. Hey, Wolfie!
Catch us if you can. Not by the hair of your chinny chin chin.
อ่ะโอเค
Keep trying.
ก็ถือว่ายัง จืดอยู่นะทุกคนนะ
The house isn't going to fall anytime soon.
อ่ะไม่ไปต่อดีกว่า ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะดูดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปเกมอื่นดีกว่านะทุกคนนะ เออ ก็เกมใหม่นะครับของค่าย พี จี นะผมมองว่าเกมนี้ยังไม่สุดเท่าไหร่เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ